วันนี้พามาชมนะคะ ดี บี แอล Sport สี่คูณสี่ หรือว่าขับ สี่ นั่นเองค่ะ คันนี้ราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลแบบ แปดสิบ ลิตรนะคะ คันนี้แต่งชุดแต่งนี่นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบวิกเตอร์ ซุ้มล้อเป็นแบบ Raptor ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ ขึ้นมาใส่ roll bar แล้วก็ใส่ราวหลังคาเพิ่มขึ้นมานะคะ ใครที่สนใจก็รอชมคลิปได้เลยนะคะ เต็มคันนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะท้ายคลิปมีโปรโมชั่นค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันนี้กันนะคะสำหรับตัวนี้ Ranger Sport สี่คูณสี่ หรือว่าขับ สี่ นั่นเองค่ะ ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรมาบ้างนะคะ เดิมๆที่มาจากโรงงานคือโคมไฟหน้านะคะ ไฟตัว C นี่นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะส่องสว่างกลางวัน แล้วก็มีไฟตาแมวค่ะลำแสงสีขาวด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวเช่นกันค่ะ อ่าตัวโครเมียมด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ตกแต่งมาจากโรงงานเช่นกันห่วงลากจูงด้านล่างพร้อมใช้งานสองห่วงพร้อมช่องอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนค่ะสำหรับที่ตกแต่งเพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้ามามัสแตงสีทองนะคะ กับสติกเกอร์สี แดง น้ำเงิน ฟ้านี่เลือกสีได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้านบน สามจุดสีส้มนะคะ แล้วก็ไฟตาแมวนะคะ จะเป็นสีฟ้านั่นเองสำหรับคันนี้ค่ะ ตกแต่งมาหล่อมากๆเลยนะคะ แต่งไม่เยอะค่ะคันนี้นะคะ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม ค่ะ รับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือว่า อ่า สองหมื่น โลนะคะ แล้วก็เป็นพัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์หล่อมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือแต่งไม่เยอะแต่ว่าหล่อนั่นเองค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ใส่ซุ้มล้อแรปเตอร์เข้ามานะนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบเรียบๆแบบนี้นะคะสำหรับล้อแม็กนี่นะคะ ใส่เป็นตัวแม็กโอเอซิสขอบ ยี่สิบ มาลายซิงซิงเออ นี่นะคะ ให้ลูกค้าเลือกลูกค้าเลือกขอซิงซิงหน่อยนะคะ แล้วก็ยาง เอ ที ค่ะ ขับอยู่ต่างจังหวัดดีเลยนะคะ เพราะว่าต่างจังหวัดในเมืองขับได้หมดเลยนะคะสำหรับยางดีเซนติหรือว่า all terrain เอ ที นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นยางใหญ่นิดนึงนะคะ จะเป็นตัว สองเจ็ดห้า นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากจะใส่ให้มันใหญ่กว่านี้เราก็มี สามสาม ให้นะคะนี่นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ match กันมากหล่อมาก ช่วงล่างนะคะ ประกันไม่ขาดนะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะคะ เสริม เหล็กกันโคลงมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นโช้ค monotube มาให้ เป็นหน้าดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองค่ะ ไม่มีการยกไม่มีการโหลดประกันไม่ขาดที่บอกเลยนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัวฟิล์มติดมาบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ค่ะ ประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะ บันไดมาจากโรงงานนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรง มุมกระจกเลยนะคะ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นกระจกสีเทากาไฟราวหลังคาติดติดเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ใส่ครีบฉลามมาให้เรียบร้อย อ่าตัวฟิล์มรับประกันให้ เจ็ด ปีเลยนะคะ roll bar ใส่ของ Wildtrak เข้ามาค่ะ เป็นของแท้เลยเนาะสำหรับด้านหลังค่ะ เป็นแหนบสีเส้นแผ่นบาง แล้วก็มีโช้คนะคะ ที่มีขนาดใหญ่อยู่นอกแชสซีรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ มีที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี แบบผสมนะคะ เปลี่ยนหลอดได้นี่นะคะ แล้วก็มีกันชนท้าย มีกล้องกะระยะจอด มีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ตอนนี้มีฝาท้ายผ่อนแรง ใส่ liner มาให้เรียบร้อย อ่า นี่นะคะ หล่อมากๆตัวขอบกระบะนะคะ ลูกค้าสามารถถอดและใช้งานได้แบบนี้เลยนะคะ พอเราติดตัว ตัว roll bar มาแบบนี้นะคะ ก็จะ เหมือน Wildtrak เลยเห็นไหมคะสไตล์การตกแต่งนะคะ นี่คือหล่อมากๆเลยนะคะ พร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานมากๆเลย นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบ ตัดสินใจยังไม่ได้เอารุ่นไหนดี เอ็กซ์ แอล เอส หรือ Sport หรือ เอ่อ รุ่นไหนดีนะคะ Wildtrak ดีไหมอะไรดีไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ คันนี้นะคะ ดี บี แอล Sport นะคะ มีทั้งขับ สอง และขับ สี่ ขับ สอง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขับ สี่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท หรือใครอยากจะใส่ชุดแต่งเต็มคันก็จัดให้นะคะ อย่าลืมกิ้งกลางเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 ค่ะ ที่ปรึกษาการขายสายรุ้งนะคะ Ford อาร์ เอ สาขากันกัลปพฤกษ์นั่นเองนะคะ กับช่องนะคะ Ford ลุงพาลุย Channel ค่ะ กดติดตามไว้นะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ